ผมดูหนาแล้วมีน้ำหนักขึ้นมาก สางออกมาก็ไม่มีติดมือ ทำผมทรงไหนก็มั่นใจ
นี่เลยแชมพูฮาวิล่าขวดเดียวช่วยบำรุงรากผม ลดการขาดหลุดร่วงยังช่วยขจัดรังแค
และ
ลดความคันหนังศีรษะ ช่วยกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมอีกด้วยได้จากผมพันเลย
ดู
ผมเยอะผมหนาดูมีน้ำหนักขึ้นมาก
ไม่ว่า
จะหวีหรือสางก็ไม่มีผมติดมือ เพราะผมแข็งแรงสุดๆเนื้อแชมพูจะเป็นดอกอัญชัน
ซึ่ง
ช่วยเรื่องผมดกดำได้ดีเลยทั้งยังช่วยชะลอการเกิดผมหงอกอีกด้วย
อีก
ใช้แล้วจะรู้สึกเย็นสบายหนังศีรษะ ใครที่ผมร่วงผมบางเนี่ยนะ แนะนำให้ใช้เป็นประจำเลยผมเกิดใหม่จะขึ้นเยอะมาก
เพราะ
และเป็นผมที่แข็งแรงดกดำผมทรงไหนก็มั่นใจขึ้นมาก
ทำ
ไม่ว่าจะมัดรวบถักเปีย ปล่อยผม หรือจะสะบัดผมแบบนี้ก็มั่นใจขึ้นสุดๆ
หรือ
เพราะผมสลวยเงางามแชมพูฮาวิล่าตอบโจทย์คนผมร่วงผมบางมากเลยตัวช่วยเสริมความมั่นใจได้ดีสุดๆ
แชม เป็น
แนะนำเลยทุกคนพิกัดไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะ
แปะ
ต้องไปลอง
Havilah ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ